ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก่อนแล้วก็มาเดินสะพานเหล็กค่ะ ก็ตอนนี้ สะพานเหล็กมันกำลังจะปิดแล้วแหละ ก็มาชมบรรยากาศสะพานเหล็กกันหน่อยแล้วกันเนาะ
สะพานเหล็กที่เปลี่ยนไป ในอดีตที่ผ่านมา สะพานเหล็กเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนสถานที่ท่องเที่ยว แหล่งซื้อของ หรือแม้แต่แหล่งซ่องสุมของประชาชนชาวเกม อาจเทียบได้เป็นวาฮาร่าของนักเล่นเกมเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ แต่ในวันนี้เปลี่ยนไปเป็นกึ่งสวนสาธารณะ กึ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แบบเดินเล่น เดินชิล กินหนม มันต่างจากภาพสะพานเหล็ก ที่แน่นเดือดในอดีตที่ผ่านมา มันต่างจากภาพสะพานเหล็ก ในอดีตที่ผ่านมา ที่มีคนเกาะหน้าตู้กระจก เบียดกัน ยืนดูเกม หรือซื้อเครื่องคิดเลขกับนาฬิกาปลุก คนที่เคยเดินสะพานเหล็กแบบดั้งเดิม เกาลัดนะคะ ก็เชื่อว่ามีความทรงจำที่แสนประทับใจมากมายที่หลายคนเนี่ยเก็บไว้ ยกตัวอย่างเช่น รอยแผลบนหัวนะคะ ที่โดนร้านเกมเนี่ยหลอกจามเวลาเอาตลับเกมไปเทิร์น ป้าน้ำส้มที่มีค่าเอจินะ ที่พริ้วไหวราวกับน้ำส้มเนี่ยแหวกว่ายกลางผู้คน แล้วตะโกนน้ำส้มไหมคะ ร้านเกาเหลาฉุนพริกไทย ปลายสะพานร้านเกมในตำนานอย่างเฮียตี ที่นั่งซึมๆถามคำตอบคำแต่ยุติธรรมสุดฤทธิ์ หรือแม้แต่การซื้อแผ่นเพทูมาทีเนี่ยเป็นกำกำเพื่อเปิดแล้วไม่เล่น อาทิตย์หน้าก็จะได้ไปใหม่เป็นต้นนะ คือเรียกได้ว่าเกมเมอร์ในสมัยนั้นนะคะ นึกอะไรไม่ออกก็เออ เจอกันสะพานเหล็กปะ จากข้อมูลที่ก่อนเราได้มานะคะ สะพานเหล็กแบบดั้งเดิมเนี่ย เริ่มเติบโตจากการขายเกม ขายของหนีภาษี แบบเดียวกับตลาดปีนังค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เจ๊งไปแล้วค่ะ แล้วก็มาเริ่มพีคนะคะ ในช่วงแผ่นดิสหัวโป แล้วก็ถึงขีดสุดนะคะ ในช่วงแผ่นก๊อป PlayStation นอกจากเกมเนี่ยก็ยังมีของเล่นร่วมสมัยในเวลานั้นด้วยอะค่ะ อย่างรถกระป๋อง ปืนบีบีกันเนี่ยก็จะเข้ามาแจมด้วย ทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของสะพานเหล็กนั้นเนี่ยดูยิ่งใหญ่ราวกับวาฮาร่าที่นักรบไวกิ้งเนี่ยต้องฝันที่จะไปค่ะ แต่การปรับเปลี่ยนสะพานเหล็กเนี่ยให้กลายเป็นสวนเดินเล่นแล้วก็เป็นผลงานชิ้นเยี่ยมของลุงตู่ เพราะว่าลุงตู่จะอวดเราบ่อยๆมากๆเรื่องนี้นะคะ คือเอาตามความรู้สึกจริงๆของเกาลัดนะ คือรูปแบบมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ มันก็ร่วมสมัยดูสะอาดตา แล้วก็เหมือนพักผ่อนเดินชิลอ่ะ มันก็อาจจะตรงกับไลฟ์สไตล์คนในปัจจุบันนะ เพราะว่าคนเนี่ยก็ต้องการที่โล่งกว้างจากความเครียดต่อวันต่อเดือนนะคะ ให้ไปแบบเดือดแย่งซื้อเกมในสะพานเหล็กอาจจะเหนื่อยไปแล้ว แล้วเกมคอนโซลในเวลาปัจจุบันก็ไม่ได้รับความนิยมถึงขีดสุดเท่าเหมือนในอดีตนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีทางเลือกให้เล่นได้เยอะกว่า เช่นช่องทางการซื้อก็อาจจะมากขึ้น ต่อให้ลุงตู่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนสะพานเหล็กไปเป็นสวนเดินเล่นเนี่ย คนก็อาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนเท่าเดิมอีกแล้วค่ะ แต่ถึงเราจะบอกว่าการเปลี่ยนเป็นสวนมันดี แต่มันก็ขาดเสน่ห์อย่างที่สะพานเหล็กเคยทำไว้ค่ะ อย่างน้อยนะคะ ถึงแม้วันนี้เนี่ยสะพานเหล็กเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ แต่ความทรงจำของนักเล่นเกมยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยยังจะจำได้ไม่มีวันลืม เก่าแล้วเนี่ยเชื่อแบบนั้นนะ อดีตเนี่ยจะกลายเป็นความทรงจำ และความทรงจำก็จะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ ไม่ว่าโลกเนี่ยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณสะพานเหล็กนะคะ วาฮาร่าของนักเล่นเกม เพิ่มเติมค่ะ ร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่เคยอยู่ในสะพานเหล็กเนี่ยเขาก็จะย้ายขึ้นไปนะคะ อยู่บนอาคารเมกาพลาซ่าค่ะ เพื่อนๆที่มีความหลังฝังใจ ความทรงจำแสนหวานด้านไหนเกี่ยวกับสะพานเหล็ก ก็เม้นมาคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็มาได้นะตรงคลองโอ่งอ่างนะคะ ก็เขาจะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเย็นๆเนี่ยใกล้ๆค่ำเนี่ยเขาก็เริ่มจะมีคนเนี่ยมาวาง ร้านขายของกันนะคะ แล้วก็มีเรือเนี่ยให้เราได้นั่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็แล้วก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ